ดีขึ้นกว่าเดิม
เยอะไหม
เยอะ
ยังไงบ้างครับ
เกินเกินกว่าที่ผมคิดไว้คือ
ตอนแรกคิดว่ายังไง
คิดไว้ว่าออกต้นอาจจะไม่หวือหวา
อืม
แต่เนี้ยหวือหวาคือบิดกระแทกคันเร่งแล้วมาเลย
อืม อือฮึ
คือมาแล้วก็มากลางก็มา
กลางก็มา
ปลายก็ยังไหลอยู่
ปลายก็หลังใหญ่อยู่
ครับผมแต่ถ้าไม่ติดรถนี่ผมว่าอยากจะลองซัดอยู่
ก็ต้องลองดูว่าอะไรเอาเอาเอาเวลาที่จะซัดขอให้รถโล่งให้ความปลอดภัยของผู้ขับขี่ดีให้มันมัดดีอย่างนี้
ต้องลองดู ครับ
อ่าเดี๋ยวมีอะไรก็ส่งมาทางน้องบุ้งก็ได้ว่ารีวิวเป็นยังไงฝากด้วยสำหรับ
ได้ ครับ
Forza คันแรกในประเทศไทยที่ remap ผมกล้าพูดเลย นี่ จบนะสำหรับ Forza นะครับสามห้าศูนย์นะครับนี่ยืนยันลูกค้ามีมีค่ากับท่อนะ ซึ่ง เกินคาดไหม
เกินคาด
คิดว่าสู้ X-Max ได้ไหม
ก็ต้องลอง
อ่า
อ่า
ต้องรอ ต้องรอเออ
ผมยังไม่อยาก นี่ต้องลอง
เออต้องรอนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับสาวก Forza นะครับติดต่อนะครับติดต่อได้ทางเก้าเก้า Remap แล้วก็ใคร Racing Factory นะครับ
มาใช้
ส่วน ส่วน ส่วนต่างจังหวัดขอนแก่นติดต่อติดต่อผมนะครับ ได้เลยโซนขอนแก่นใครอยากเซียนเจอกันครับ เออโคราชทางนู้นครับ ทางนู้นหันหน้า เดี๋ยวเจอกันครับ